ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับมารับชมหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าต่อกันเลยครับ
ค่ะ
ก็ มีนักการเมืองเกิดทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแหละครับหรือชาวบ้านทะเลาะกันเนี่ยฮะ
ครับผม ฮะ
ก็ไปหลบอยู่ที่เสา หลบ
อืม
ครับ
ที่เสาก็ไล่ยิงกันนะครับ
ครับ
อืม
ยิงก็ไปตรงป้ายยิงไม่ออกครับยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออกนะฮะ
อืม อืม นี่ขนาดแค่ป้ายอย่างเดียวนะครับ
ก็ แค่ป้ายอย่างเดียว
ครับผม
ชาวบ้านพอรู้ข่าวว่าแค่ป้ายก็ยิงไม่ออกก็แย่งกันทีนี้
นะครับ
โอ้โห
หมด
หมดหมดนะฮะ
อ๋อหมดเร็วเลย
<laughs> หมดนะฮะครับต้องไปติดใหม่
นะครับ
ครับ
นะครับต่อมาอีกไม่นานป้ายเนี่ยใบปลิวเนี่ยหรือป้ายเนี่ยฮะอันหนึ่งเป็นหมื่น
ครับ อื
อืม
นะครับ
ม
ที่หลวงพ่อปลุกเสกแล้วเอาไปติดนะครับ
นะครับ
อืมครับ
อภินิหารปีหนึ่งห้าเนี่ยเป็นพระที่ ดังมากนะฮะ
ครับผมนะฮะ
ครับ
นะส่วน ราคา เดี๋ยวนี้เนี่ยองค์หนึ่งสวยๆนะฮะ
ครับ
นะผมรับเช่านะครับคอแอลนะครับ
ครับอาจารย์
ครับ
ครับผม
แสนเจ็ดแสนแปดแสนห้าขึ้นไปครับ
ครับผม
อืม
ครับผมซื้อนะครับ
ขึ้นแรงมากนะแต่ก่อนไม่กี่ปีเพิ่งจะสี่หมื่นห้าหมื่น
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
ฮะ
นะครับ
ถือว่าแรงมากนะครับ แล้วก็ปลอมมาก
ครับ ปลอมมากปลอมมาก
<laughs> ปลอมมากๆนะฮะ
<laughs> ครับผม
แต่ว่าไม่เหมือน
ครับผม
นะครับ
นะครับ
นะฮะ
เหมือนหรือไม่เหมือนยังไงตำหนิยังไงเนี่ย
คอยติดตาม
เดี๋ยววันหน้าผม
เอาเป็นวันจันทร์
นะครับ วันจันทร์นะครับ
วันจันทร์ครับผม
น่าวันจันทร์คุณผู้ชมต้องมี
นะครับวันจันทร์เราจะเริ่มนะ
นะฮะ
ต่อภาคหนึ่ง
ครับ
วัน
ภาคสอง
พิมพ์
จันทร์
แล้วฮะ
นิยมก่อน
คอแอล
ครับ
ก็
เลย
ผมนะฮะ
สร้างมีมีอยู่ด้วยกันสี่พิมพ์นะขอทราบ
ครับผม
อืม
หน่อยฮะ
ครับผม
ครับผม
ขอรูปครับขอรูปนิดนึง
ครับผมนะฮะ
ครับ
ขอรูป
นะครับ
พิมพ์แรกเลยครับ
นิดนึงอ่าเนี่ยครับเนี่ยฮะรูปที่หนึ่งขอแอลนะฮะ
นะฮะ นะครับซูมเข้าไปเลยครับพี่กบ
ซ้ายด้านบนนะครับ
อ่าเนี่ยคอแอลครับครับเป็นพิมพ์คอแอลนะฮะ
อ่านะครับ ครับผม
ครับ
คอแอลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าคอแอลดูยังไงนะครับ
อืมครับผม
ครับผม
อ่า
นะครับ พิมพ์ที่สองเลยครับ
ต่อไปครับ
นะครับ
ครับ อันนี้มือมีจุด
อันนี้มือมีจุดนะครับ
มือมีจุดนะครับ
นะมีมือจุดตรงหัวเนี่ยมือเป็นปุ่ม
ครับผมนะฮะ
นะ
ครับผม
คอ L ก็ตรงซอกคอเป็นบุ๋มลงไปเป็นรูปตัว
ครับผมนะฮะ
L ภาษาอังกฤษนะเป็นรูปตัว
ครับ
L นะครับ
คาแอลนี่นิยมที่สุดใช่ไหมครับ
นิยมสุดครับ
ใช่
ครับ
นิยมสุดเอาต่อไปครับ
ครับผม ครับ พิมพ์ที่สามเลยครับ
พิมพ์ที่สามครับมือเลขแปด
มือเลขแปดนะครับ
นะครับ
ครับเลขแปดนะครับ
อ่ามือเลขแปดอ่า ครับต่อไปครับ
ครับผม
อ่าอันนี้นับแบงค์ครับ
นับแบงค์ฮะ
อ่า
ครับผม
นับแบงค์ก็หมายความว่าเอามือประสานกันเหมือน
ครับ
ครับผม
กับเรานับสตังค์
ครับผมฮะ
ครับผม
นะเป็นนับแบงค์
ภาษาเซียนนี่ผมชอบจริงๆนะ
ครับ คือพิมพ์
<laughs> ภาษา
พิมพ์พระนี่
<laughs>
เซียนนี่ชอบจริงๆฮะ
ครับเกิดจากการเกิดจากการที่ว่า พูดกันมาบอกกันมาเพื่อให้จำพิมพ์พระง่าย
พูดกันมาใช่ฮะ
จำ
ครับ
ขึ้น
พิมพ์พระขึ้น
ผม
นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ
แล้วก็แล้วก็พูดไปตามลักษณะของพระ
ได้แยกพิมพ์ฮะ
ครับผม
อ่าแยกพิมพ์
ครับผม
นะครับ
ตอนแรกเนี่ยปั๊มออกมาไม่มีแยกหรอกครับว่าพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรนะ
ใช่ครับผม
อืม
ทุกองค์ราคาเท่ากันหมดแล้วครับ
อืม
<laughs>
นะแล้วก็มาแยกกันทีหลัง
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับผม
ผม
เนื้อเนื้ออัลปาก้าก็จะแพงแล้วก็เนื้อทองเหลืองก็จะถูกลงมา
ครับ
ส่วนราคาเท่าไหร่ยังไง เปิดเช่าที่ไหนราคาเท่าไหร่ในสมัยนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายค่อยๆคุยกันไปมาคุยกันเรื่องด้านหลัง
ครับผม ครับผม
ครับผม
กับด้านข้าง
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอภาพด้านหลัง นะครับ นะฮะนั่นนะครับนั่นนะครับด้านหลัง ภาพนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะชัดมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะต้องเป็นเส้นเต็มไปหมดเลยครับตามร่องชายจีวรนะฮะ
ครับ
นะ วันนี้วันนี้ภาพที่
สแกนไม่ชัด
ที่สแกนเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่
ครับ
ครับผม
ก็ในร่องจีวรก็ยังเห็นอยู่นะครับในร่องจีวรยังเห็นเป็นเส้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 นอยู่นะครับ
ครับ
อืม
นะฮะทุกร่องจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ ครับ
ครับผม
ต่อต่อไปต่อไปที่ร่องฐานนะร่องฐานระหว่างฐานกับองค์พระนะฮะนะฮะก็จะมีเนื้อเกินปิ้นออกมานะครับนะตรงขอบนั่นนะฮะ
อืม
ด้วยแรงปั๊มนะครับก็ขยื่น
อื
ครับ
นะบางองค์ไม่ขยื่นก็ต้องมีเส้นน้ำตกเล็กๆเต็มไปหมดเลยรอบเลยนะครับเป็นเส้น
ม
อื
ดิ่งลงมานะฮะ
ม ครับ
นะครับต่อมาก็ดูตัวที่ตัวสระอิคำว่าเงินนะครับคำว่าเงิน
นั่นแหละครับ
นะฮะ จุดที่สามนะคำว่าเงินนะครับคำว่าเงินเนี่ยตรงหัวจะตรงปลายจะแหลมแล้วก็ตรงโคนก็จะคล้ายๆกับ หางแสงแซวก็เรียกมองเป็นว่าลูกศร
อืม
คล้ายๆหัวธนูนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
คล้ายๆหัวธนู นะฮะต่อไปเราก็มาดูด้านข้างกัน ครับขอภาพด้านข้างครับฮะด้านข้างเอาเอาทีละข้างฮะขยายด้านข้างทีละข้างครับ
ครับ
อ่าด้านข้างนะครับด้านข้างด้านหน้านะครับด้านหน้าดูชายจีวรนะดูชายจีวรเส้นที่หนึ่ง อันนั้นด้านหลังด้านหลัง
ครับด้านหน้า
ด้านหน้าอ่า
อ่าด้านหน้านะคะนะฮะดูชายจีวรเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองฮะจะมีจะมี
ครับก่อนครับครับผม นะ
เนื้อเกินเป็นเส้นคมเลยนะครับนั่นนะฮะนั่นนะครับเป็นเส้นคม
อื
นะครับ
ม
ทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งทั้งชายจีวรอีกชายหนึ่งชายบนนะฮะ
ครับผม ชายบนด้วยครับ
ตรงบนก็มีนั่น
ฮะ
ครับผม
นะครับนั่นนะครับ
อันนี้ต้องคมใช่ไหมครับอาจารย์
เอาต้องคมมาเป็นขอบเป็นเส้นคมเลยนะครับ
ครับ
อืมครับ
นะฮะนะครับส่วนด้านหลังส่วนด้านหลังก็เป็นเส้นสุดท้ายคือเส้นบนสุดนะฮะ
ครับ
ในเส้นบนสุดก็มีเนื้อเกินเหมือนกัน
อืม
แหลมคมขึ้นมาชนกับแขนนะครับ น่านั่นนะครับ
อันนี้ต้องคมเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องคมเหมือนกันครับ
ครับ
นะฮะ
ครับอขอภาพอีกข้างหนึ่งฮะเดี๋ยวอธิบายอีกข้างหนึ่ง
ครับผม
ครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมบอกกับท่านผู้ชมว่าจะเป็นรอยบ้างสามรอย
อืม
นะครับเป็นรอยตะไบฮะช่างจะแต่งตะไบอย่างนี้ทุกองค์ครับ
ครับ
เป็นลักษณะเฉียงลงมา
อืม
อืม
นะเป็นลักษณะเฉียงลง
แต่งเข้าพิมพ์ตัดไปเลยนะเพราะจริงๆตรงนั้นตรงนั้นเป็นพิมพ์ตัดใช่ไหม
ฮะฮะ ครับ
เป็น
ครับอาจารย์
ครับ
ร่องจีวรนะครับ
ครับผมนะ
เป็นร่องจีวรนะแต่ง
เป็นร่องจีวรนะครับ
ฮะ
ตามร่องจีวร
ครับ
นะครับสามสามสามที่นะฮะ
ครับ
อืมถือว่าแต่งเพิ่มขึ้นมาเพราะจริงๆจะเป็นรอยเป็นรอยตัดใช่ไหมครับอาจารย์
สามที่ครับ เอาเป็นรอยตัดรอย
ใช่ครับ
ครับผม
ปั๊มตัดนะครับใช้พิมพ์หน้าพิมพ์หลังมาชนกันนะ
นะฮะ ครับผม
มาชนกันแล้วก็ตัด
ก็ดูจากหัวไหล่ท่านลงมานะฮะก็เห็น
อืม
ครับครับ
เป็นรอยเป็นรอยตัด
ครับ
ครับเป็นรอยตัดครับ
อืม
ต่อไปจุดที่สองนะจุดที่สองตรงสังคติ หน้าหน้าตรงขอบสังกติฮะมาชนกับชายจีวรนะฮะจะมีเนื้อเกินออกมานะครับอ่าแหลม
อืมอันนี้เห็นชัดครับ
ครับ
เลยนะฮะแหลมเลยนะครับ
อันนี้ชัดเลยนะฮะ
นะเส้นนั้นนะครับ นะท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมจดไปด้วยนะครับผมนะฮะ
ครับจดไปด้วยครับครับต่อไปอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็
ฝั่งซ้ายครับ
มีเส้นเส้นเดียวพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ
ครับผม
อ่าพูดไปแล้วต่อไปดูก้นฮะก้น ก้นอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยว
นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งนะครับ
เลยฮะ
ภาพก้นนะครับภาพก้นอีกภาพ
เอาภาพก้นขอก้นอีกภาพหนึ่งทีฮะอ้าวนี่แหละครับ
อ่านี่ครับ
อื
นี่แหละครับดูก้นอันนี้ดีกว่านะฮะข้างใต้นะข้างใต้ก้นเนี่ยจะต้องอุดเป็นสีทองเหลือง
ม อื
นะครับก้นนะฮะก้นเป็นสีทองเหลือง
ม
นะครับ
อันนี้ทุกองค์เลยไหมครับอาจารย์ทุก
ทุกองค์ครับทุกองค์
ครับผม
องค์นะครับ
เป็นสีอื่นไม่ได้นะครับ นะก้นอุดเป็นสีทองเหลืองแล้วเนียนแน่นเปี้ยเลยครับ
ครับ
อื
นะฮะ
ม
นะครับ สองให้มาดูที่โค้ดครับโค้ด โค้ดเลขหนึ่งหนึ่งห้าอยู่ข้างบนหนึ่งสี่อยู่ข้างล่าง นะนี่นะครับนี่ครับขยายให้ดูท่านผู้ชมนะที่ที่ชมอยู่ทางบ้านนะแล้วก็คิดจะซื้อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า
ครับ
ต้องจำเลขโค้ดให้ได้นะครับ นะฮะ บางอย่างเนี่ยฉีดออกมาในใกล้เคียงแต่โค้ดไม่ได้
อืม
นะครับ บางทีพระแท้ไม่มีโค้ดแล้วก็มาต่อกันใหม่ก็มี นะครับ
อืม
ครับ
ต้องจำโค้ดให้ได้จำเลขสี่กับเลขห้านะฮะ
ครับนะฮะตำหนิสำคัญเลยนะสำหรับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ
ค่ะ
ตรงสังกตินะครับที่ว่าส่วนมากนะของเก้มาจะไม่มีสังกติข้างด้านข้างนะฮะก็จะเป็นเป็นรอยปั๊มออกมา
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่มาเสียเวลาแต่งฮะ
อืมค่ะ
เลยก็มีก็เป็นฉีดออกมาก็จะไม่เหมือนนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเก็ตเล็กเก็ตน้อยนะฮะสำหรับพี่ป๋องสุพรรณนะครับ
ค่ะ
นะครับพูดถึงพระปากน้ำนะฮะอันนี้เป็นพระของฝันอันนี้เป็นพิมพ์เคลือบนะฮะเคลือบชะแลก
ค่ะ ค่ะ
นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยมนะฮะ
ค่ะ
สมเด็จวัดปากน้ำนะครับ รุ่นแรกเนี่ยมีสร้างเมื่อปีพศสองสี่เก้าสามเลยนะฮะ
ค่ะ
เคยนำเสนออาจารย์สมานเคยนำพูดอยู่นะฮะมีทั้งหมดสิบพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งบล็อกแม่พิมพ์ทั้งหมดนะทำจากทองเหลืองนะฮะเป็นบล็อกทองเหลืองทั้งสิ้นนะครับ หลวงภูมินาถสนิทนะฮะหรือท่านสืบตังครัตน์นะฮะเป็นผู้ให้ช่าง แกะและนำมาถวายหลวงพ่อสด พระรุ่นแรกนั้นนะมีทั้งเคลือบและไม่เคลือบ
ค่ะ
นะครับสำหรับไม่เคลือบเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยคือพระพอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ ยุ่ยสลาย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับบางคนนี่ไปเลี่ยมเนี่ยเป็นไม่ไม่เห็นหน้าพระเลย
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นแต่มวลสารแต่ว่าที่มีเคลือบแชลกไว้เนี่ยฮะ จะคงทนได้ถาวรถึงได้ รับความนิยมนะฮะ
ค่ะ
โดยพระที่จะมีการเคลือบมันจะได้รับความนิยมมากนอกจากจะเป็นการรักษาเนื้อพระแล้วการเวลาที่ผ่านไปยังทำให้ ลักษณะของน้ำยาที่เคลือบนะ ใช้เป็นการหลักพิจารณาดูพระได้อีกด้วยนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับพระที่มีการเคลือบนะฮะ พระที่เคลือบเนี่ยจะมีการเซตตัวลงนะฮะแล้วจะมีรอยแตกนะครับรอยแยกเกิดจากผิวพระเนี่ยจะเป็นแตกเป็นรอยลานนะฮะเกิดขึ้น
ค่ะ
รอยลานดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นจาก นอกสู่ด้านจากด้านในสู่ด้านนอกนะครับ
ค่ะ
นะครับการลั่นหรือรอยลานนะจะเป็นเส้นยาวเล็กๆตลอดนะฮะแต่จะไม่บรรจบมาชนกันนะฮะจะเป็น
ก็คือไม่ได้ว่าหัก แต่ว่าเหมือนกับเป็นรอย
ใช่ ใช่เป็นรอยเป็นเส้นริ้วๆนะฮะจะเป็นเส้นถ้าคนเอามาส่องกล้องเนี่ยจะเห็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะดูตำหนิที่ชัดได้นะครับนะครับสำหรับ ภายในน้ำยานะฮะมักจะปรากฏเป็นฝุ่นดำเล็กๆนะฮะ
ค่ะ
ถ้าว่าบางที่ทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะใสแจ๋วเลย
อืมค่ะ
จะไม่เห็นฝุ่นเล็กๆฝุ่นเล็กๆนะดำๆเล็กๆเนี่ย
ค่ะ ต้องใช้กล้องส่องดู
ฮะจุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญเหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาทำเสร็จปุ๊บเขาก็ทาชะแลกเคลือบปุ๊บเขาวางเขาตากไว้เลย
ค่ะ
ก็อาจจะโดนฝุ่นลมเนี่ยที่ปลิวมาติดจะเป็นแทบทุกองค์
ขี้ฝุ่นบ้าง ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะว่า วัดของฝันวัดปากน้ำเนี่ย ดูกันยังไงนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมเนี่ยต้องสังเกตดูมีให้เห็นเยอะสวยกริบเลยนะฮะแต่พอดูออกมาแล้วเนี่ย คิดว่าแท้คุณผู้ชมดูก่อนรอยแตก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จุดสำคัญเลยดูมีฝุ่นเล็กๆไหม
ค่ะ
นะฮะฝุ่นเล็กๆนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถดูได้
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณพี่ป๋องสุพรรณนะครับนะฮะท่านรองนายก
ค่ะ
สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ